ฉีด PU ดำเนินการ แต่ก่อนที่จะฉีดมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง อยากให้บังแก present งาน แล้วก็ผลักมาให้เจ๊ผู้ที่ present แบบไร้สาระมากเลย บังซาขาขอข้อมูลที่เป็นเนื้อหาและสาระนิดนึงได้ไหมหนึ่งไปขอ1 นาทีนะคะ ถึงไหนแล้ว ถึง
ตอนนี้เรากำลัง
สแลมการเกษตรนี่คืออะไรจ๊ะ
อันนี้ก็คือการ ละอองนะครับที่จะพุ่งออกไปเพื่อว่าไปติดกับอย่างอื่นรอบนอก
อ๋อ ก่อนที่จะฉีด PU โฟมมันมีขั้นตอนอะไรอีกเจ๊ถามหน่อย
คือตัวเหล็กนะครับถ้า
อืม
โดน PU ฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะติดแน่นเลย
อืม
เพื่อว่าให้มันลอกออกง่ายนะครับเราก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับนี่เด็กกำลังทากันอยู่นะครับผม
อืม ค่ะ ไหนไปดูก่อนอ๋อนี่ไง
ทาน้ำมันเครื่องตรง
ค่ะ
เหล็กนะครับก็คือเดี๋ยวเราก็จะใช้หลังจากนั้นหลังจากเราฉีดแล้วสามารถใช้เกียงเนี่ยขูดออกมาได้ง่ายๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค น้ำมันหมูหรือน้ำมันเครื่องคะบัง
น้ำมันเครื่องครับผมน้ำมันเครื่อง
อ๋อค่ะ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  ค่ะ อันนี้กะว่าฉีดเนี้ยPU เจ๊ถามหน่อยหนาหนาเท่าไหร่เนี่ยหนา
แล้วแต่เราตัดสินใจเลยครับมันจะมีตั้งแต่1นิ้ว2นิ้วฉีด3นิ้วเลยก็ได้แต่ตอนนี้เนี่ยกรณีของเราเนี่ยเราจะฉีดแค่1นิ้วนะครับผม
อืม อันนี้ฟรีหรือเพิ่มตังค์
มีค่าใช้จ่ายครับมีค่าใช้จ่าย
อ๋อไม่มีฟรีบ้างเลยเหรองานบังTZEvent เนี่ย
ไม่มีครับผมก็
โอ้ ค่ะ
ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับเรา
อืม
ดำเนินการเดินหน้าด้วย
เงิน <laughs> อ้าวแล้วอันนั้นอ่ะเขาอ๋อก็ไป
เงินนะครับ ก็กำลังคุมด้านบนนะครับตรงนี้ก็คุมด้านข้างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ เอาแล้ว คุมทำไม
เพื่อว่าไม่ให้ละอองออกไปครับผม
อ๋อเหตุที่ว่าไม่ใส่หลังคาก่อนเพราะว่า
หนึ่งก็คือตัวละอองเนี่ยมันจะไปโดนเกาะตัวหลังคานะครับแล้วก็ตัวนี้เราก็จะทำให้ง่ายขึ้นว่า
ค่ะ ค่ะมันฟุ้ง อืม
ไม่ต้องมาทำความสะอาดเยอะมากนะครับ
ค่ะ เจ๊ถามหน่อยบ้านหลังเนี้ยขนาดไซส์เท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จทั้ง area เนี้ย
รวมเบ็ดเสร็จตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ร้อยไม่ถึงครับ120
70
120กว่า
อันนี้4x7อันนี้12x6
ครับ
อันนั้น4x7คูณกันไปค่ะ
ครับ
ตกพื้นฐาน standard เลยหลายท่านสอบถามเข้ามายังไม่รวมหน้าต่างเพิ่มนั่นนี่เพิ่มอ่ะตกตรมละเท่าไหร่ Product
ของเราเนี่ย
Original เลยอ่ะ
ถ้าเป็นตัวบ้านน็อคดาวน์เนี่ยจะอยู่เฉลี่ยนะครับ 11,600 บาทต่อตาราง
ค่ะ ค่ะ อันนี้รวมถ้าไม่ฉีด PU นี้รวมอะไรรวมฉนวนกันความร้อนพร้อมเสร็จสรรพ
ใช่เรามีฉนวนกันความร้อนให้ปกติจะเป็นฉนวน
ค่ะ
ดูราวัน2 นิ้ว
ค่ะค่ะแล้วหลังคาเนี่ยเมทัลชีตเหรอหรือ
เป็นเมทัลชีตติด PU ปกติก็คือ 1นิ้วแต่หลังนี้มีเพิ่มเติมนะครับเป็น 2นิ้วครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ของยี่ห้ออะไรเนี่ยไก่กาเปล่าเนี่ยอายุการใช้งานเท่าไหร่
เราใช้ของบูสโกปคาร์บอนนะครับรับประกันอยู่ที่30
อ๋อ
ปี
ไม่ไอตัว Product ที่ยังไม่เพิ่มคือ
ไม่ครับก็เป็น แซกคูเหมือนกัน
อ๋อแซกคู
ครับ เป็นแซกคูแต่ตอนนี้เราจะอาจจะมีเปลี่ยนเป็น Colorbond ที่
อืม
ความหนาเท่ากัน แต่ว่าราคาเท่ากันแต่ประกันเนี่ยจาก
อืมอืม
15 ปีเป็น 30 ปี
ว้าวว้าวว้าวเราพยายามเฟ้นหานะคะ เฟ้นหาสิ่งที่ไม่ได้ดีที่สุดค่ะแต่ อายุการใช้งานยืดบ้านเธอนี่แข็งแรงเปล่า
แข็งแรงพอสมควรครับ ก็เหมือนบ้านทั่วไปเหมือนบ้านจริงๆนะครับ
อืมแต่เธอทำน็อก tiny house นะบ้านน็อกดาวน์ไม่ใช่เหรอ
นี่ก็คือบ้านจริง ครับ
อืม การสร้างบ้านของคนเรามีกี่ choice หนึ่งบ้านปูนสองอะไร
คือบ้าน
บ้านไม้สาม
ที่จริงเนี่ยมันบ้านไม้เนี่ยก็โอเค บ้านปูนก็โอเค บ้านอย่างนี้ก็โอเค
ค่ะ
ที่จริงบ้านแบบไหนก็ได้
แล้วแต่ค่ะ
มันแล้วแต่ว่า
ความชอบ
เรา ต้องดูแลรักษาก็คือคล้ายคลึงกันนะครับ
ค่ะ
งานปูนก็มีปัญหาเหมือนกัน งานไม้ก็มีปัญหาเหมือนกัน
งานเราก็ยิ่งมีปัญหาอ๋อไม่ใช่
ไม่งาน มันก็พอๆกันก็คือบ้านก็คือบ้านนะครับ ก็หลังจากอายุการใช้งานในระดับหนึ่งก็ต้องมีการซ่อมแซมมีการ
ค่ะ ค่ะ เจ๊จะถามหน่อยอันนี้เนี่ยสร้างจริงไหมส่งจริงไหมหรือ
จริงทุกรายครับผมก็แนะนำให้
ค่ะ
ติดตามกันไปนานๆนะครับ
โอเค ไม่ใช่แบบซุกงานซุกอะไรอย่างเงี้ยโกงสเปคเหล็กนั่นนี่
ไม่ครับชี้แจงได้ทุกเหล็กทุกเส้นเลยนะครับผมนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ตัวงาน ทุกชิ้นนะครับ สามารถชี้แจงได้หมด
อืมแยกว่างั้นทุกอย่างไม่มีฟรี ก็เห็
ไม่มีฟรีครับ
น step อื่นเลเวลอื่นมีฟรีค่าขนส่งฟรีนั่นฟรีนี่ฟรีแอร์ฟรีอะไรอันนี้เขาฟรีนะบัง
ก็บวก มีแฝงบวกเข้าไปอยู่แล้วนะครับ
อืม
บางคนก็คือใช้เทคนิคตัวนี้เพื่อว่ามาเป็นกลยุทธ์ล่อเกี่ยวกับเรื่อง สมมุติว่าฟร
เอาแล้วเธอไม่พูดบ้างีล่ะ
แอร์อะไรขึ้นมาแต่ว่าเขาลดสเปคอย่างอื่นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเสียหายอย่างอื่น บางคนก็คือเห็นแต่ของแถมนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ดูตัวงานที่ได้จริงนะครับ ความแข็งแรงก็คืออาจจะแตกต่างกัน
อืม อันนี้แจงสเปคได้ทุกสเปคเลยค่ะโครงสร้างอ๋อโอเคค่ะจะฝากอะไรถึง
ใช่ครับผมใช่ครับ
FC หรือผู้ติดตามไหม
ไม่ก็ซื้ออะไร ซื้อหาอะไรยังไงก็เช็คดูกันให้ดีๆนะครับติดตามกันไปนานๆได้ครับหลายคนก็คือ
ถ้าไม่ซื้อกับบังอ่ะปรึกษาฟรีได้ไหมเนี่ย
ทิ้งกลางเข้ามาปรึกษาหรือทักเข้ามาทางไลน์นะครับ ว่าปรึกษาหารือนะครับ ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้สามารถปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้ ก็แจ้งเข้ามาได้
แก้ ช่วยกันแก้ไข
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้ตำหนิหรือว่าร้ายใครนะคะ
เราไม่ได้รับต่อเติมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รับแก้งานด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ให้คำปรึกษาได้นะครับ
อืม
ว่าสามารถ
ค่ะ แก้ยังไง
ทำอะไรยังไงได้นะครับผม
พลิกเกมยังไงได้ว่างั้นเถอะ
ครับผม
บริษัทบังชื่ออะไรคะ
TZ Event นะครับผมบางซากับเจติกนะครับ
เบอร์
0619535645
ออฟฟิศบังอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านเราอยู่สัตหีบครับผมแต่
แต่ เราจะย้ายแล้ว
ว่าอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานเราก็จะมีการย้ายไปห่างจาก
ค่ะ
ออฟฟิศเก่าประมาณ 10 โลนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็บ้านฉาง
ค่ะ
สำนักทอนะครับ รอชมรอติดตามครับผม
โอเคค่ะ ปะเจ๊พาตามงานกัน อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ความกว้างน่าจะอยู่ที่ 3 เมตรเลยนี่ 3 เมตรกว่าใช่ไหมบัง เราจะเอียงอยู่ที่ 5 เซนนะคะ ค่ะ เอียงพื้นอยู่ slope อยู่ที่ 5 เซน มีช่องที่เป็นช่องรูรูโบโบอย่างเงี้ยไม่ใช่หลังคานะคะ โบโบอย่างเงี้ย นั่นก็คือช่องกระจก บ้านเจ๊ไม่มีคำว่าแถมฟรีมุ้งลวดนะคะ เพราะว่าเจ๊ติดตั้งพร้อมมุ้งลวดค่ะ จริงๆ มันจะได้จบบอกไว้เลย สร้างบ้านยังไงไม่มีมุ้งลวดยุ้งกับเข่าไต่ตัวเนาะ เจ๊สร้างบ้านไว้ขังขี้เกียมกับแก้นะคะ จริงๆค่ะ ทุกหลังนะคะ มีมุ้งลวด ส่วนท่านใดเราไม่ได้ถนัด งานเกี่ยวกับ เหล็กดัดมุ้งลวดไว้ให้เฉพาะทางเราสามารถ contact ได้ ทีมไหนนะคะ ทีมไหนที่ถนัดอะไรบ้าง เรารู้จักกันไว้ อย่างทีมนี้เจ๊ก็ contact มาฉีด PU ไม่ใช่ TZEvent แต่อย่างใด แต่เป็นทีม sub เพื่อว่า เจ๊ไม่สามารถทำเองได้ค่ะปาด ตัวบางไงบางแม่ปีนโค้งสร้างเจ๊มันสิบ่เบี้ยวเตี้ย <laughs> เบี้ยวละเด้เล็กเจ๊ห้องบางสเปคห้องอ่อน <laughs> โอ้ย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 นี่ตัวบางไงบางแม่มาปีนโค้งสร้างกันวะนี่แม่ สันดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล็ก เจ๊เบี้ยวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยทุกช่องที่เป็นช่องแสงโบโบอย่างนี้คือกระจกนะคะ คือหน้าต่างพร้อมมุ้งลวดค่ะ ยังไม่ <laughs> อันนี้หลังคาละหลังคาค่ะ จ่ายจบคุมงบไม่อยู่ TZ Event จ่ายจบคุมงบอยู่ TZ Event ห้องน้ำจะมีห้องน้ำที่ครัวโซนนี้จะเป็นโซนครัวนะคะ เอ๊ะถ้าเจ๊จำไม่ผิดน่าจะเป็น6 6อันนี้6นะคะ โซนครัว อันนี้จะเป็น3 คูณ 6อันนั้นจะเป็น3 คูณ 6อันนี้จะเป็นโซน modern ค่ะ แล้วก็จั่วข้าง ต้องติดตามบ้านกันนะคะ เจ้าของบ้านแอบ request นิดนึง จะเป็นบ้านแม่ชีพนาบุญบาปบ่แมนนะคะ บ้านหลังนี้สีขาวทั้งหลังเผยมาแล้วนะคะ เจ๊รอเจ้าของบ้านเลือกลายกระเบื้องอยู่ ไม่ใช่ลูกค้าสั่งแค่หลังนี้หลังเดียวนะคะแทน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 โครงนี้จะเป็น5 คูณ 6นะคะ ต้องติดตามกัน มีดาดฟ้าด้วย หลังนู้น มันไม่ใช่หลังนู้นอีกหลังนึงโอ้ยไปดูด้านหลัง หลังนู้นจะเป็นทรงเหมือนอย่างเงี้ยแต่เป็น modern ไม่ใช่ผลงานเจ๊แต่อย่างใดแต่เจ๊เป็นคนเก็บงานเก็บสียกย้ายให้กับพ่อหมู่ในคุยวะเก็บงานก็โอเคไม่ยายสอน ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทั้งคำพูดคำจาและการกระทำเพื่อเป็นอรรถรสในการ present ฟังแต่ข้อมูลเยอะๆมากไปมันก็เบื่อนะคะ มันต้องคน present ที่อึกกระทึกคึกโครม สักนิดนะคะ ไลค์กดแชร์ เจติกนะคะ กับบังซาด้วย TZEvent ช่าง ทีม support ทีมซับนะคะ ไม่ว่ากระเบื้อง ไม่ว่า PU ไม่ว่าใดๆ กันทั้งสิ้นฝากไว้นะคะ คนเราทำงานในสายนี้รู้จักกันไว้ไม่เสียหลายค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับผม